เมื่อเวลา 15:30 น.วานนี้ที่เมรุชั่วคราววัดผาสุการาม ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร พระครูสาธุกิจจารักษ์ หรือที่ศิษยานุศิษย์เรียกกันว่าหลวงปู่เหรียญชัย โดยมีพระธรรมวิมลมุนีเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี เจ้าอาวาสวัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์และพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย แห่งวัดป่าวังน้ำเย็น เกจิอาจารย์ชื่อดัง พร้อมข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ศิษยานุศิษย์และประชาชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ พระครูสาธุกิจจารักษ์หรือหลวงปู่เหรียญชัยอายุ 78 ปี 58 พรรษา วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอก นามเดิมเหรียญชัยการีชุม เกิดเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2487 ณ ตำบลบ้านไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร อุปสมบทเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2508 ณ วัดสิทธิบังคม ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม มีพระครูสังวร สมณวัฒน์เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่ามหาปัญโย แปลว่าผู้มีปัญญามาก ในปี 2544 ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดผาสุการาม เจ้าคณะตำบลผาสุก ปี 2547 ดำรงตำแหน่งเจ้ารองคณะอำเภอวังสามหมอ ปี 2561 ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอวังสามหมอ พระครูสาธุกิจจารักษ์อาพาธด้วยอาการเหนื่อยล้า กล้ามเนื้ออ่อนแรง ระบบการไหลเวียนของเลือดในร่างกายไม่ปกติ เข้ารับการรักษาต่อเนื่องที่โรงพยาบาลวังสามหมอและโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น กระทั่งวันที่ 3 กันยายน ปี 2565 เวลา 24:08 น.มรณภาพด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด สิริอายุได้ 78 ปี 58 พรรษา
นิมนต์ด้วยความเคารพครับ